เวียนศีรษะ บ้านหมุน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สัญญาณบอกโรคอันตรายกว่าที่คิด อาการเวียนศีรษะเป็นอาการรู้สึกมึนงง โคลงเคลง บางรายอาจมีอาการบ้านหมุนร่วมด้วย สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ยิ่งอายุมากความเสี่ยงยิ่งสูง หลายคนมักชะล่าใจเมื่ออาการนั้นหายไป แท้จริงแล้วอาการที่เกิดขึ้นกำลังส่งสัญญาณเตือนของโรคต่างๆ แพทย์หญิงชนิษฐา เทพาสิทธิ์ อายุรแพทย์เฉพาะทางระบบประสาทและสมองศูนย์หลอดเลือดสมองโรงพยาบาลหัวเฉียวกล่าวไว้ว่า อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นความผิดปกติของหูชั้นในและระบบสมองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรงตัวและความผิดปกติของระบบอื่นๆในร่างกายอย่างระบบไหลเวียนของเลือด บางสาเหตุอาจเกิดจากความเครียดหรือพักผ่อนน้อย โดยอาการบ้านหมุนจะมีอาการเหมือนบ้านหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวหมุนเฉียบพลันทั้งที่อยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหว บางรายมีอาการรุนแรงคล้ายคลื่นไส้อาเจียน อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนจะทำให้เสียการทรงตัว เป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตได้ สัญญาณเตือนอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนบอกโรคอะไรได้บ้าง 1. โรคที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือด เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ โรคโลหิตจาง 2. โรคไมเกรน 3. โรคเครียด 4. โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน 5. หินปูนในหูชั้นในหลุด อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนั้นจะอันตรายมากน้อยหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสาเหตุ หากสาเหตุมาจากความผิดปกติของเส้นเลือด อาจส่งผลอันตรายถึงชีวิตได้ หากเกิดจากสาเหตุอื่นก็สามารถรับการรักษาได้และไม่เป็นอันตราย ฉะนั้นหากมีอาการไม่ควรชะล่าใจ รีบพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจหาสาเหตุของอาการด้วยการตรวจร่างกาย ร่วมกับการทำ CT สแกนหรือ MRI หรือการตรวจพิเศษเพื่อหาสาเหตุของโรคอย่างละเอียดต่อไป ที่มาศูนย์หลอดเลือดสมองโรงพยาบาลหัวเฉียว